สวัสดีค่ะนิชาครัวบ้านๆนะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะที่นิจะมารีวิวบอนสีนะคะที่นิ F มานะคะทุกคน3กระถางนี้นะคะที่ F มานะคะว่าราคาเท่าไหร่นะคะแล้วก็ มีพันธุ์อะไรบ้างนะคะซึ่งวันนี้นะคะนี่ก็จะเอามาแชร์นะคะว่าราคาบอนสีนะคะ3กระถางนี้นะคะราคาเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเราไปดูพันธุ์แรกก่อนนะคะทุกคน ต้นแรกนะคะก็จะเป็นสีเบญจรงค์นะคะนี่ก็ถามนะคะเจ้าของต้นไม้ไปว่าใช่สีเบญจรงค์ไทยแท้ไหมนะคะเขาบอกว่าใช่นะคะแต่พอมาถึงนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะเพราะว่า ก็รอลุ้นกันค่ะก็อยากให้เป็นสีเบญจรงค์ไทยแท้นะคะเพราะว่าชอบนะคะไม่ชอบของอาจจะไม่ชอบบอนที่แบบว่าแบบ ที่เป็นแบบคล้ายนะคะแล้วก็มาสวมชื่อเป็น บอนสีเบญจรงค์นะคะแต่ว่านี่ก็คือได้มาในนามของบอนสีเบญจรงค์นะคะ กระถางต่อมานะคะก็จะเป็นมิ่งมหามงคลนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ ก็ กำลังสวยเหมือนกันนะคะต้นก็อาจจะ ไม่โตมากนะคะแต่ก็ดูแข็งแรงมากๆเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนี้จะให้ดูสีเบญจรงค์ใกล้ๆนะคะนี่ค่ะ สีเบญจรงค์นะคะ แล้วก็ต้นที่3นะคะก็จะเป็นบอนสีนะคะแก้วกัลยาค่ะทุกคนนี่เห็นแล้วก็ดูต้นแบบเวลาเขากัดสีเต็มที่นะคะก็คือแบบชมพูสวยมากๆนะคะนี่ก็เลยแบบว่าลอง F มานะคะ3กระถางนี้ก็จะอยู่ที่200บาทนะคะไม้ต้นนี้นะคะนี่ก็ สั่งมาจากที่พี่เขาไลฟ์สดนะคะ บอนจาก กาฬสินธุ์นะคะอำเภอกุชินารายณ์นะคะก็ส่งมาที่101นะคะทุกคนก็นี่ค่ะก็บอนสีนะคะ3ต้นนี้ก็ราคา200บาทนะคะก็จะมีสีเบญจรงค์นะคะทุกคนแล้วก็มิ่งมหามงคลนะคะแล้วก็บอนสีแก้วกัลยานะคะท้ายคลิปนะคะนี่ก็จะเอาแบบรูปภาพนะคะที่เขากัดสีเต็มที่แล้วนะคะว่า ต้นไหนนะคะเวลาเขากัดสีแล้วเขาสวยแบบไหนนะคะนี่ก็เอาภาพมาให้ดูนะคะแล้วก็ขออนุญาตนะคะเจ้าของภาพด้วยนะคะก็เอามาให้ทุกคนดูนะคะว่าเขากัดสีแล้วก็สวยแค่ไหนค่ะก็เอามารีวิวกันอีกแล้วนะคะบอนสี3ต้นนี้ราคา200บาทค่ะทุกคนก็คุ้มกันหรือเปล่านะคะก็ถ้าใครนะคะชอบบอนสีนะคะแล้วก็ กำลังสะสมหาสะสมวันนี้นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นนาทีทองเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบอนสีนะคะก็ราคาจับต้องได้เลยค่ะ บอนสีนะคะเบญจรงค์มิ่งมหามงคลแล้วก็แก้วกัลยาค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ถ้านี้ได้บอนมาใหม่ๆนะคะ นี่ก็จะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันอีกรอบค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ